เศรษฐกิจไทยณเวลานี้เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าที่บอกว่าแย่นี่มันแย่กว่าที่เราพูดกันซะอีกนะครับเพราะว่าให้ดูอย่างนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้อันที่หนึ่งก่อนสถานการณ์ของเราเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศโดยเฉพาะที่ใกล้ๆกันนะครับเอาไม่ต้องไปไกลเอาตั้งแต่ก่อนโควิดเราก็เริ่มไหลลงแล้วนะครับแล้วก็ขณะที่เป็นโควิดเราลงลึกที่สุดหมายถึงว่าเวลาติดลบมากที่สุดและฟื้นช้าสุด
นายแพทย์พรหมินทร์ชี้เศรษฐกิจไทยแย่กว่าที่เราพูดกันอยู่ ตอนนี้นะครับโอ้โห นี่ฮะ นี่ขนาดนักวิเคราะห์นะนักเศรษฐกิจนักอะไรต่างๆนี่ก็ยังออกมาบอกเลยว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยนะมันแย่กราฟมันดิ่งมันต่ำสุดยิ่งกว่าช่วงโควิดอีกนะครับแต่ต่างประเทศนี่เขาขึ้นกันหมดแล้วนะ ต่างประเทศนี่เขาขึ้นขึ้นขึ้นกันหมดแล้วแต่ประเทศเรายังลงต่ำแล้วก็ยังขึ้นมาอยู่จุดที่ต่ำที่สุดนะและยังไม่ขึ้นไปไหนเลยตอนนี้ ก็มันก็แย่จริงๆนะครับก็ดูฮะดูตลาดนัดครับ เนี่ยแม่ค้าถ่ายออกมาเนี่ยนะมีเกียรติมีกินมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะ ถ่ายให้เห็นเนี่ยตลาดเงียบเนี่ยเห็นไหม ถ่ายให้เห็นเต็ม TikTok <laughs> แม่ค้าถ่ายให้เห็นให้ดูเต็ม TikTok นะ ก็ช่วยกันไปดูใน TikTok หน่อยก็ได้ถ้าใครไม่เชื่อนะครับไปพิมพ์เอาฮะตลาดเงียบใน TikTok แล้วไปพิมพ์ดู นะ ก็จะเห็นขึ้นมาเต็มไปหมด แม่ค้าก็จะโพสต์เต็มไปหมด ไม่ใช่หาว่าแอดมินเนี่ยนะ มาด้อยค่ามาด้อยเศรษฐาไม่ใช่เลยนะครับมันคือความจริงเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคือเศรษฐกิจไทยมันแย่กว่าที่เราแย่มันคือมันแย่ที่สุดอะ เนี่ยขนาดนายแพทย์เขายังบอกเลย บอกมันแย่กว่าที่เราคิดจินตนาการอย่างนี้นะตอนนี้คือมันแย่คือมันแย่มากๆนะครับแย่ก็หาหลักฐานหาอะไรดูได้ใน TikTok ไงฮะ ลองไปดูสิครับพ่อแม่ค้าแม่ค้าเขาโอดกันเต็มตลาดตอนไปหมดตอนเนี้ย นะ ถ้าไม่แย่จริงๆแม่ค้าเขาไม่ถ่ายมาลง TikTok หรอก เนี่ยเห็นไหม นะครับนี่คือความแย่คือความเป็นจริงนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวนี่ขนาดไตรมาสแรกนะไตรมาสที่ รัฐบาลอยู่เนี่ย4ไตรมาสแรกเนี่ย ยังแย่ขนาดนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะแย่ลงไปอีก มันจะแย่หนักกว่านี้อีก นะครับก็เตรียมรับสถานการณ์กันไว้นะ โอ้โห นะครับปีหน้าเนี่ยจะเผาจริงแล้วไม่ได้เผาจริงธรรมดาเนี่ยเผาแบบ เผาลงเมรุมาตรอะนะ เผาแบบไม่เห็นผีอะนะครับตายหมู่ตายทั้งคณะ นะนี่แค่4 เดือนนะ โอ้โห บางคนบอกโอ๊ยเดี๋ยวรอดูฝีมือเศรษฐาสักปีหนึ่งก่อนโอ๊ยตายก่อนพอดีครับ ไม่ต้องรอสักปีหนึ่งอะรอสัก5 เดือน6 เดือนเนี่ย เดี๋ยวก็เห็นผลแล้ว นะ มันจะไปรออะไรสักปีหนึ่งว่าไม่เข้าใจนะครับแค่5 เดือน6 เดือนนี่ก็จะตายกันเลยหมดแล้วเดี๋ยวมกรากุมภาเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นเลยนะ ทุกวันนี้ก็เห็นอยู่แล้วแต่เดี๋ยวจะได้เห็นอีก นะ พ่อค้าแม่ค้าเงียบกันหมดเลยบ่นกันทั้งตลาดบ่นทั้งกรุงบ่นทั้งประเทศนะครับตอนนี้ นะขายไม่ได้เลย นะครับกำลังคนซื้อก็น้อยนะมันแย่กว่ายุคโควิดอีกนะมันแย่โอ้โห นะยุคลุงตู่นี่ยังพอว่านะยังพอมีคนละครึ่งมีอะไรนะแต่พอมายุคเศรษฐานี่ หนักเลย นะครับ นะฉะนั้นใคร นะช่วงนี้ แหม ใครมีเงินมีทองนะใครเป็นมหาเศรษฐีก็ช่วยไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน่อยเถอะ นะเนี่ยเขาบ่นกันทั้งตลาดแล้วเนี่ย ไอเราก็ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีด้วยเราก็ยากจนด้วย นะครับจะไปอุดหนุนแม่ค้าแม่ค้าก็ไม่ไหวแล้วฮะนะแค่กินข้าวตัวเองจะเอาไม่รอดเลย นะฉะนั้นนะครับนะโอ้ตอนนี้เนี่ย มันแย่จริงๆนะ ไม่รู้จะแย่ยังไงนะครับตอนนี้ นะ มันโคตรของโคตรแย่เลยตอนนี้นะ นะครับ ขายอะไรก็ขายไม่ได้ช่วงนี้โอ้ตายตายตาย นะแม่ค้าจะอยู่ยังไงวะเนี่ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ